ณ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เมืองอะซูซ่า ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ได้จัดกิจกรรมงานบุญประจำสัปดาห์ โดยมีสาธุชนมาร่วมงานบุญทั้งที่วัด และผ่านระบบออนไลน์จำนวน 64 ท่าน สาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมนะครับ ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีตักบาตรแล้วนะครับ ทุกท่านได้พร้อมใจกันถวายภัตตาหารเพลอันประณีตที่ได้จัดเตรียมมาจากที่บ้าน เพื่อถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญครับ ภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่พึงกระทำร่วมกันมา และร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับได้กล่าวสัมโมทนียกถา นำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี ให้กับสาธุชนผู้มีความตั้งใจมาสั่งสมบุญ และปฏิบัติธรรมร่วมกันในครั้งนี้ครับ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายปัจจัยบูชาธรรมแด่พระอาจารย์ด้วยความปลื้มปีติเบิกบานในบุญที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญในวันนั้นครับ